ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนค่ะ ค่ะ มื้อนี้น้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะ พาพี่น้องว่าสิมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องก็มาเบิ่งวิธีการนะคะ หาหน่อไม้ค่ะ หาหน่อไม้ไปต้มเนาะพี่น้องเนาะ ป้าๆ ค่ะ ปุ๋ยสิพาเข้าป่าเนาะ ไปกันเลยจ้า มาฮอดแล้วค่ะ มาฮอดกอหน่อไม้แล้ว สองหน่อ สามหน่อ โอ้ มันขึ้นสูงแล้วหน่อหนึ่ง อันนี้เตรียมความพร้อมค่ะ อันนี้ก็เอามาส่ำนี่ พี่น้อง ได้แล้วนี่ โอ้ย หน่อแบบอวบๆ ค่ะ สวยงามเลยทีเดียวเชียวแหละพี่น้องค่ะ เอาอีกก่อนค่ะ ตัวนี้ที่เอามันอยู่มันคือสูงค่ะ <laughs> ได้แล้วจ้า พี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า สองหน่อยั่วๆ ค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง หน่อไม้สังไพร ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปกออื่นก่อนค่ะ ปะ ปะ มากอใหม่แล้วค่ะ กอนี้มันก็ดู ใช้มีดนี่แล้ว บ่หัก ปาดเจละแจ๋ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตัวนี้มันไงบ้างเนี่ย ดึกเลย ได้แล้วค่ะ ได้แล้วพี่น้อง หน่อที่สาม หน่อที่สาม สามหน่อแล้วค่ะ หาอีก หาอีก ดู ดู ไปเอามันดูสิ พ่อกับแม่เกี่ยวหญ้า ลูกหาหน่อไม้ ได้อีกแล้ว ตัวนั้นเอาอยู่บ่ บ่เอาดอก ถ้าให้มันใหญ่ เอ๊ะ สี่ พ้ออีกแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ หาแนวอยากแนวกิน โอ้ย
หาง่ายหาได้
หาง่ายหาได้อยู่จ้าพ่อจ๋า ตัวนี้บ่เอาดอกเนาะ มันยังน้อย เอาอีกตัวหนึ่ง มันคู่กันอยู่
งานสิบ่เป็นมันบ่เป็น
ฮะ
ตอไม้ตอนี่นะ งานสิบ่เป็น
พ่อบ่ นั่งหอมนะ ไปซื้อหม้องมาใส่ปลาเนี่ย
นี่พี่น้อง อุ้ย มันบ่แม่นง่ายๆ เด้อค่ะ หาหน่อไม้นี่ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวหาอีกค่ะ นี่ค่ะน่ะ โอ้โห โอ้โห พี่น้องดูผลงานสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่อยั่วๆ พี่น้อง เย้ ชิงนัง ชิงนัง นี่เหรอฝีมือน้องปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะ อมน <laughs> เจ้าว่าพี่น้อง แจ๋ว แจ๋วค่ะ คันถูกใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ น้องปุ๋ยปทุมราชก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ มื้อหน้ามื้อในจั่งพบพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ เก็บค่ะ เก็บ ว้าว